Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil และคุณสัตย์สินิพามากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กลับมากันจะได้แล้ว เมื่อวานเราได้ดูสายหลักของ Kagero ชุดนี้ไปแล้วกับ Overlord วันนี้เราจะมาดูอีกอันนึงครับที่มีของเติมให้แต่ต้องบอกก่อนวิธีการเล่นอะไรมันอาจจะเหมือนเดิมก่อนจะขอข้ามไปเราจะมาพูดถึงแค่ของใหม่ๆที่เราใส่มาใน deck นะครับนะโอเค ก็วันนี้จะเป็นสายของ Blademaster ครับ Blademaster มาดูของกันก่อนเลยใน deck จะมีอะไรบ้างนะครับ กับการนำเสนอในรอบนี้ ตัวเริ่มยังเป็นคอนโลครับ อย่างที่บอกคือคอนโลมันอรรถประโยชน์นะ จะใช้ตัวไหนก็แล้วแต่เรา ทีเนี้ยมาดูกันที่เกรดหนึ่งทิ้งไต PG นะครับเป็น PGG หงาย dam แล้วก็ทิ้งไตยังใส่อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเป็น Blademaster แล้วก็จะมีตัวหงาย dam ตัวเนี้ยหงาย dam ค่อนข้างดีเลยนะครับ ใส่สีเลยแต่ทีเนี้ยมันจะมีตัวหนึ่งห้อยติ่งมาแล้วมันเพิ่งออกจริงๆมันควรออกตั้งแต่บล็อก15แล้วนะครับ Calamity Tower Wyvern ก็ soul 2.1 เมื่อตอนมันลงแค่นั้นเอง ถามว่าทำไมถึงใส่ Calamity Tower Wyvern มาจริงๆใส่ 2 ใบก็ได้นะ ลดไอ้เจ้านี่ไปใบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าของเก่าอ่ะ เราจะใส่เป็นตัว soul blast 2หงาย dam 2 ซึ่ง ถ้ามองจากภาครวม deck อะครับ มันค่อนข้างเปลือง deck มากๆนะ มันค่อนข้างเปลืองตัว deck มากๆ ถามว่าทำไมถึงเปลืองตัว deck มากๆ เพราะว่า ตัวหงาย dam มันเยอะเกินไปกับจำนวนปริมาณ deck ที่ใช้นะครับ มันก็เลยบอกเปลืองมันเปลืองมากๆ เปลืองแบบใส่ที่และเปลืองที่อ่ะเป็นอย่างนี้กัน แต่สาย Blade มาจริงๆอ่ะเท่าที่เล่นมันขาดมือไอ้ตัวนี้มันเลยมาเติมเต็มตรงนั้นได้นะครับ แล้วแต่ก็มีเหตุผลที่ใส่ไว้ใบเดียวนะ ไปดูกันเกรดสอนก่อนเดี๋ยวบอกว่าทำไมนะครับ ก็จะมีตัวที่เอาไว้ตีฮิตนะครับ ถ้า van ติด Blademaster ติดในหามาเบสซิ่ง นะครับ counter blast 1จั่ว1แล้วก็บวก 2,000อันนี้ก็เป็นตัวจั่วได้ แล้วก็จะมีตัวนะครับในช่อง rear guard เมื่อลงมานะครับ ถ้าฝั่งตรงถ้า rear guard ฝั่งตรงข้ามน้อยกว่า counter blast 1 retire rear guard ฝั่งตรงข้าม1ใบบวก 2,000 อันนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน แล้วก็จะมีตัวตีฮิตหงาย dam นะครับ ก็คือบอกว่าตัวหงาย dam มันเยอะแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรมาก เนี่ยมันจะติดอยู่นิดนึงตรงที่ว่า มันมีตัวใช้ soul อย่างไอ้มังกรจีนตัวเนี้ย มันใช้ soul พอมันใช้ soul เสร็จปุ๊บเดี๋ยว soul มันจะไปแย่ง Calamity Town Calamity Town อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าขึ้นก็ใช้ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นแล้วกัน ก็เลยจะทำให้เรามาใช้ตัวอื่นแทนตัวนี้ก็เป็นตัวยิงนะครับนะใส่ 2 ใบ แล้วก็ Neo Flame ครับอรรถประโยชน์ของ Kagero ครับใส่ 3 นะครับ ก็ประมาณนี้ใส่จะเป็น 3 3 3 4 ประมาณนี้ และทีนี้เกรด3เราจะใส่ Blademaster นะครับร่างโคเอ็น นะเต็มเลยนะครับใส่ 4 ใบแล้วก็จะมีตัวรองนะครับจะไอจุนเจนโกนะครับไวเวิร์นสไตล์ตัวนี้ก็ถือว่าไม่แย่มันติด base เหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงไม่ใส่เป็นร่างแรกของ Blademaster แทน เพราะว่า text Gen Break 2ของ Blademaster บอกว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี rear guard ให้เก็บการ์ดเกรด3ที่มีความสามารถ Blaze ใน drop zone ขึ้นมือ Blade Master ร่างแรกไม่ติด Blaze ครับแต่ตัวนี้ติดนะก็ใส่เป็นตัวนี้แทนคีฐาน2ใบครับไว้เติม soul แค่นั้นเองแล้วก็ฮิว4ทีเนี้ยมันก็จะขอมาดูที่ตัวอื่นก่อนตัวดูตัวใหม่เดอะเปิร์กอย่างเงี้ยเดอะเปิร์กมันใช้ soul นะครับเราก็ได้บอกอย่างที่บอกว่า dam อ่ะมันมีตัวหงายเยอะแล้วแต่ soul มันไม่ค่อยมีตัวหงายเราก็เลยแบบ ต้องใช้ soul แล้วแหละนะครับเดอะเปิร์กเป็นไปได้ใส่4ครับไทเทนใส่2นูเวลมีถ้ามีก็ใส่2นะครับแล้วก็วอเทคใส่ได้1ใบแล้วก็อีกที่เหลือ2ใบก็จะเป็นซีบีดกับฮาร์โมนิกเมสยาแล้วก็ตัวใหม่ในชุดนี้ครับมันมีความสามารถ Blaze ในช่อง Vanguard counter blast 1 once per turn หงายอะไรก็ได้ใน G Zone อันเนี้ยเอามาแทน ตัวของมุตตาฟาไปเลยก็ได้นะครับถามว่าทำไมถึงแทนมุตตาฟาได้เพราะว่า มันก็มีความสามารถคล้ายๆกันไม่ต่างกันเลยบอกว่าเมื่อโจมตีถ้าอยู่ในฐานะ Blaze จั่วหนึ่งแล้วก็ retire rear guard หนึ่งใบมุตตาฟามันยิงใน main phase ไอ้นี่มันยิงใน battle phase แต่ตัวนี้มันได้จั่วมุตตาฟาถ้าต้องมีตัวมันเองถึงได้หงาย dam คือเอาง่ายๆครับอยากให้เข้าใจว่ามุตตาฟามันออกมาตอนแรก rate rarity มันเลยสูงมาก พอตัวเนี้ยมันออกมาทีหลังมันก็เลย rarity ต่ำแต่ต่ำอ่ะแต่ rarity มันต่ำเพราะว่ามันมีตัวที่ skill ดีกว่านี้แต่ด้วยความที่ว่า rarity มันต่ำแต่ skill มัน ไม่ได้แย่มากสำหรับสาย Blademaster แล้วก็เปิด gen 2ให้ได้เช่นกัน ในการติดสถานะ Blaze อ่ะมันติดง่ายอยู่แล้วเพราะว่า Blade Master มันคือสายที่เผาหนักมากพอด้วยความที่มันเผาหนักๆอ่ะ มันยังไงก็ติด Blaze ง่ายพอติดปุ๊บมันได้จั่วมันได้ retire อีกมันก็เลยครบเครื่องเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่า Kagero สาย Blade Master มันมีปัญหาเรื่องจั่ว ในระดับหนึ่งนะครับมันจะไม่มากหรอกแต่ก็มีปัญหาเรื่องจั่วใส่ไว้ใบหนึ่งจริงๆถ้าใครไม่มีอะไรตรงนี้ใส่ 1-2 ใบก็ได้นะครับแล้วก็ trigger เป็น draw 7ที่2นะซึ่ง สังเกตได้ว่ามันค่อนข้างเหมือนรอบที่แล้วที่เราทำมากๆอยู่พอสมควรครับอย่างที่เราบอกไปคือมันมีแค่ของเสริมมานิดหน่อยเท่านั้นเราเปลี่ยนจริงๆเราเปลี่ยนแค่2ใบกับเปลี่ยนสไตล์การใส่เกรด3แค่นั้นเองนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะตัวนี้คือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างช่วยได้เยอะแล้วมันก็จริงๆมีหลายตัวที่เป็น Blaze ออกในชุดนี้ แต่มันไม่ได้จำเป็นกับตัว deck ขนาดนั้นเราลองเช็คแล้วก็เลยแบบ ตัวนี้มันจำเป็นกว่านะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่เอามาได้ค่อนข้างดีแล้วจริงๆนะยอมรับเลยว่าถ้าคุณมี perk แค่หนึ่งจริงๆแค่ใบเดียวมันก็ใช้เทคลุกได้นะแต่แค่เทคยิงใช้ไม่ได้ มี perk แค่1ใบนะครับหรือ2ใบหรือแค่คู่เดียวอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมี4อ่ะไอตัวนี้ก็ยังมาแทนได้คือถ้าเป็นสาย Blade Master อ่ะเกรด3มันจะค่อนข้างยืดหยุ่น มากๆอยู่พอสมควร ต่อให้บอกว่า stride แรกอ่ะคุณไม่มี Counter Blast เลย คุณก็สามารถใช้ Vortex เล่นได้ เพราะว่า Blademaster ติดสาย Flame Dragon นะครับ มันก็ยังใช้ Vortex เล่นได้ออกมายิงต้อง2อ่ะ ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไร คือ2ตัวนี้มันเป็น stride แรกได้ทั้งคู่แล้วแหละ มันอยู่ที่เวลาในตอนเล่นน่ะ เราจะเจอเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ เพราะหลังๆอ่ะหลังจากพวกนี้เราก็จะใช้เพิ่มพวก The Perk Titan คือมันผ่าน stride แรกได้ มันก็จะเป็น stride หลักเลย The Perk Titan Novel ถ้าสังเกตดูนะ จะเห็นได้ว่าพอเข้าสู่ช่วงปลายภาคอ่ะ deck อ่ะจะ GR แน่นมาก stride 12 ใบ แบบถ้าไม่นับไอตัว Harmonic Messiah เกือบทุก deck อ่ะ <coughs> GR อย่างน้อย 8 ใบขึ้นไป เกือบทุก deck เลย ไม่ว่าจะโอ้ยิ่งนารุคามิยิ่งหนักเลยนารุคามินี่คือ GR ดกเกือบทั้ง deck อ่ะ แล้วก็คาเงโร่ต่อให้จะเป็นสาย Overlord GR ก็ดก เพราะว่า The Perk ก็ล่อไป4นูเวลอีก2เป็น5แล้วอ่ะ แล้วก็ไหนจะมีตัวอื่นๆอีกนะ คือเอาจริงๆก็ยอมรับว่า ด้วยความที่ว่ามันสะสมการ์ดมานานอ่ะ มันก็เลย มีตัวเลือกในการเล่นค่อนข้างเยอะ พอมันมีตัวเลือกในการเล่นค่อนข้างเยอะอ่ะ GR มันเลยมีความจำเป็นที่ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งอย่างเงี้ยนะครับ มันคงแบบน้องๆที่มาเล่นใหม่อ่ะคงจะลำบากในการหาในระดับหนึ่งเพราะว่าเฮ้ยโหพี่ผมเพิ่งเล่นเนี่ย ผมอยากเล่น Blademaster อย่างเงี้ย ผมต้องมีซีเกนเบิร์กเยอะขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆซีเกนเบิร์กมีใบเดียวก็เล่นได้ มี2ใบก็เล่นได้นะครับนะไม่จำเอ็นจี3แอตโตก็ยังเล่นอยู่ที่3ใบนะ ไม่ได้เล่นอยู่ที่4ใบ มีตัวอื่นยังพอแทนได้ แต่โอเค ความเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะลดหลั่นกันลงไปนะครับ ถ้าเป็นน้องๆวงเล็บ ถ้าเป็นน้องๆที่เป็นคนไทยที่ชินกับการจัด deck แบบ complete เพราะว่า Vanguard จริง มันซื้อแบบ complete มาได้ แล้วเราก็จัด deck ตามที่ทุกอย่างมันมีให้อย่างเงี้ย น้องๆอาจจะไม่ได้ชินกับการ building deck นะครับ แต่จริงๆอ่ะ building deck มันเป็นอะไรที่สนุกนะ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกครับ มันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมาก มันแค่ต่อยอดจากคลิปของ Blademaster รอบที่แล้วแค่นั้นเองนะครับ อย่างเช่นเคยครับผมชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนพวกเราครับผมเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากแฟนเพจเช่นเคยVFT by Trap Channel ครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เรามีช่อง Special Thanks อยู่ข้างล่าง สามารถ donate ให้กันได้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ